ครับ สวัสดีครับ นี่คือ VDO กล้องหน้าของ huawei Y7 Pro 2018 นะครับ ความละเอียดก็มีอยู่ระดับเดียวนะครับ คือ HD นะครับ ก็คือ 720p นั่นเองนะครับ HD นะครับ ไม่ใช่ Full HD นะครับ เป็น HD นะครับ เดิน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 ดูนะครับ เดินดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ แสงเป็นยังไงบ้างครับ สภาพแสงก็สว่างไม่ค่อยทั่วกันนะครับ ก็คือไม่ได้ทำ HDR ให้ดีพอนะครับ ไม่ได้ทำ High Dynamic Range ให้ดีพอนั่นเองนะครับ โอเคนั่นเองนะครับ ก็พอรับได้นะครับแต่มันจะมีน้อยมีอะไรบ้าง ที่เราให้เห็นว่ามันไม่ชัดเท่ากับกล้องหลังของ huawei Y7 Pro 2018 นั่นเองนะครับ เพราะกล้องหลังมันเป็นมีทั้ง 4K มีทั้ง Full HD นั่นเองนะครับ แค่ Full HD ก็รู้แล้วนะครับว่าชัดกว่าละเอียดกว่าแค่ไหนนะครับ เอาละครับ เดินต่อนะครับ เดินต่อนะครับ นะครับ เอาละครับ เอาละครับ เราจะรับได้ไหมนะครับ มันก็พอเก็บรายละเอียดได้พอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันก็สีสันแสงสีก็ไม่ชัดเท่าที่ควรนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ความต่างของแสงตรงที่แสงตกกระทบมามันจะสว่างมากกว่าตรงที่แสงไม่ได้ตกกระทบลงมานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 ไงบ้างครับ ถ่ายแนวตั้งนะครับ ถ่ายแนวตั้งของกล้องหน้า huawei Y7 Pro 2018 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนดีไหมนะครับ ชัดเจนดีไหมนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอ้ แสงเข้าหน้าเต็มๆเลยนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับ สว่างเป็นจุดๆหย่อมๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ